ยาสีฟันร้อนๆแพนเค้กน้ำแข็ง หมวกแช่แข็ง และถ่านหินสำหรับอาหารเช้า ชมการแกล้งกันด้วยความเย็นและความร้อนของสองพี่น้องในวิดีโอใหม่ของเราดีกว่า สงครามหมอน ปกป้องตัวเองเอาไว้ให้ดีเหอะ เธอจะต้องร้องขอความเมตตาแน่ๆ เด็กๆ แม่จะไปเที่ยวน่ะ แม่จะไปปารีสจ้ะ แต่แม่มีตั๋วแค่สองใบเองอะมีแต่พวกเธอคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปกับแม่ด้วย อีกคนจะต้องอยู่รดน้ำต้นไม้ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ ฉันจะต้องได้ไป โอ้โห ฝันไปเถอะ ต้องเป็นฉันแน่ๆ หยุด เรามาทำข้อตกลงกันเถอะ ใครที่แกล้งอีกฝ่ายสำเร็จมากกว่าจะได้ไปเที่ยวกับแม่ ตกลงไหมล่ะ ฮะ โอเค รู้เรื่อง ตามนั้น โอเค โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันได้รับข้อความ แม่ขอให้ฉันล้างจาน <laughs> ฉันพนันได้เลยนะว่าเธอทำไม่ได้แน่ การล้างจานตอนที่น้ำเป็นน้ำแข็งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อะไรกันเนี่ย ทอมมี่ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ฮะโทโทไม่เอานะน้ำละลายเร็วๆหน่อยสิ เธอจะต้องรออีกนานกว่าน้ำจะละลายหมด จิมินจ๋า คุณช่างน่ารักเสียเหลือเกิน คุณได้ใจฉันไปหมดเลยล่ะ โอ้โห ฉันจะต้องถ่ายเก็บมันไว้ ทอมมี่ ปิดกล้องของนายเดี๋ยวนี้ อย่าแม้แต่จะคิด หยุดนะ เอาโทรศัพท์ของนายคืนมา อ่ะ ได้แล้ว ฉันได้โทรศัพท์มาแล้ว ฉันก็จะลบภาพพวกนี้ซะ ก็ดีก็ดี ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวฉันจะลบมันให้เอง สายไปแล้วยา ภาพหายไปหมดแล้ว ไม่นะไม่ โทรศัพท์ของฉัน เธอทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ เธอทำมันละลายหมดแล้ว นั่นเป็นบทเรียนให้นายจดจำเอาไว้ว่า อย่ามาสอดแนมฉัน ฉันจะต้องหามุกมาแกล้งที่มันได้ผลแน่ๆ คิดสิ ก็ดี คิดคิดอ่ะ คิดออกแล้ว ไม่มีใครอยู่ในห้องครัว ทอมมี่เก็บซีเรียลอาหารเช้าของเขาไว้ที่ไหนสักแห่ง แถวๆนี้แหละ ห้ามแตะต้องโทโทช่างเป็นเด็กไร้เดียงสาจริงๆ ฉันจะเติมความร้อนให้กับกล่องนี้ซะหน่อย ทาสีทับซีเรียลอาหารเช้า ด้วยสีผสมอาหารเพื่อให้มันดูเหมือนถ่าน ใส่ซีเรียลกลับเข้าไปในกล่อง ที่นี่อาหารเช้าของเธอก็จะยิ่งกรุบกรอบยิ่งกว่าเดิม ฉันจะรออยู่ตรงนี้ ไม่นะไม่ แม่มา ฉันอยากจะทานของว่างสักหน่อย ใครเอาเก้าอี้พวกนี้มาวางไว้ตรงนี้เนี่ยฮะ ห้ามแตะต้องงั้นเหรอ โอ้โอ้โอ้ได้เลย ซีเรียลเหมาะเหม่งมาก ทีนี้ฉันก็จะได้อิ่มท้องจนถึงมื้อเช้าเลยละ ใครเขาทิ้งเจ้าของหน้าขยะแขยงนี้ไว้ในนี้เนี่ย ทอมมี่ แม่ครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ มันไม่สำคัญหรอกที่สำคัญก็คือใครจะเป็นคนทำความสะอาดฮะ และมันจะต้องสะอาดเรียบร้อยในตอนเช้า สวัสดีฉันจะไปรับเธอเองวันนี้ฉันมีรถจ้ะเย้ วันนี้ฉันจะเอารถไปใช้กุญแจเป็นของฉันไม่นะมันเป็นของฉันแต่ว่าฉันหยิบมันก่อนนะไม่มีทองตาฉันแล้ว ฉันจะเอารถไปขับฝันไปเถอะฉันจะเผานายส่วนฉันก็จะแช่แข็งไม่นะไม่เราทำอะไรลงไปกับรถเนี่ยหนีแล้ว ทอมมี่นายตะกะมากเลย ก็ก็ฉันหิวนี่ อะไรกันเหลือแค่ไก่แช่แข็งอย่างเดียวเองเหรอ โอเคก็ได้ พลังเพลิงอย่าทำให้ฉันผิดหวังซะละอ๋อได้แล้วย่างได้เป๊ะปังมากและหนังก็กรุบกรอบมากๆด้วย อือหือ มันดูน่ากินจังฉันขอสักชิ้นสิเออไม่มีทางการอาบน้ำช่วยให้ฉันกระปรี้กระเปร่าขึ้นไปเลยทอมมี่อาบให้สบายใจไปเลยในระหว่างนี้ฉันก็จะเอาเสื้อผ้าของนายไปซ่อนฉันละสงสัยจังเลยว่านายจะทำยังไง เอาเสื้อผ้าของฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยพวกมันหายไปไหนกันหมดฉันจะทำยังไงดีฉันจะต้องไปมหาลัยเดี๋ยวนี้แล้วด้วย ทอมมี่ไปมหาลัยโดยสวมเสื้อผ้าชุดเดียวที่เหลืออยู่โดยชุดเทเลทับบี้ เอาเอาน้องชายนี่นายเปลี่ยนสไตล์แล้วเหรอ นายอยากจะยืมเสื้อผ้าของฉันไหม โฮดี้เธอทำแบบนี้กับฉันฉันจะต้องเอาคืนเธออย่างสาสมแน่เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการโจมตีโดยหิมะเธอทอมมี่หยุดนะหยุด เธอหลบจากการล้างแค้นของฉันไม่พ้นหรอกพี่สาวใจร้าย อารุณสวัสดิ์ฉันรู้สึกได้ว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีงามสวัสดีจ้าดวงอาทิตย์อะไรกันดวงอาทิตย์อยู่ที่ไหน ทอมมี่ทำไมมันถึงได้หนาวจังฉันตามหาหมวกของฉันไปทุกที่แต่ว่ามันก็ไม่เจอผ้าพันคอของฉันมันก็หายไปด้วยอยู่นี่ไงเอาเอาไปเลยขอบใจจ้าเธอดูแลฉันดีจังหมวกใบนี้เป็นน้ำแข็งและผ้าพันคอก็เย็นมากๆเอามันไปไกลๆเลยเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วเธอจะต้องเสียใจที่ไม่เอาจะมีอะไรดีไปกว่าหมวกน้ำแข็งอีกล่ะใช่ปะ อาหารเช้าของแม่พร้อมแล้วแม่น่าจะชอบมันนะวันนี้เรามาทำอาหารเช้าให้กับอีกฝ่ายกินกันเถอะเนาะว่ามาเอ้าเอาสิได้ทอมมี่นายจะต้องจดจำอาหารเช้ามื้อนี้ไปอีกนานแสนนานแน่ๆแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวใส่พริกลงไป เติมสีผสมอาหารลงในไข่ขาวผสมให้เข้ากันเทไข่ขาวลงในกระทะที่กำลังร้อนๆใส่ไข่แดงที่ด้านบน ปรุงให้สุก ตัดให้เป็นรูปร่างเปลวไฟ ใส่แครกเกอร์ข้าวไรย์ที่ฐานเพื่อทำให้มันดูเหมือนไม้ พร้อมชิมไข่ร้อนๆหรือยังจ๊ะน้องชาย โคดี้ พี่ต้องไม่เคยกินอาหารเช้าแบบนี้มาก่อนแน่ๆครับ วางแพนเค้กสำเร็จรูปบนแผ่นรองทำขนม เอาไปแช่ตู้เย็น เอาแพนเค้กที่เย็นจัดมาวางซ้อนทับ ราดเมเปิลไซรัปที่ด้านบน ตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่ เค้กนี่สวยงามมากๆ อะไรอยู่ในจานของฉันเนี่ย ทอมมี่เอ้ย เธอจะกินมันได้ยังไงเนี่ยฮะ แพนเค้กแข็งโป๊กอย่างกับหินเลย ฉันอาจจะทำซ่อมได้ <laughs> มันไม่ตลกเลยน้อง เด็กๆ หยุดทะเลาะกันได้แล้ว งั้นก็สลับจานกันกินซะ ก็แค่นั้นแหละ แล้วทานอาหารเช้าของพวกเธอซะ อือหือ แบบนี้แหละที่เรียกว่าอาหารเช้า ทอมมี่ ฉันมีอะไรบางอย่างที่สุดแสนจะวิเศษสำหรับนายแน่ โอเค โอเค ยาสีฟัน กับพริกนิดหน่อย พริกเผ็ดๆ คนๆให้เข้ากัน และเติมกลับลงไปในหลอดยาสีฟันอย่างระมัดระวัง เสร็จเรียบร้อย ทอมมี่ นี่จะช่วยเพิ่มพลังให้กับนาย <sighs> ง่วงจัง ยาสีฟันของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไข่ลุกท่วมแล้ว น้ำ โกดี้ ลองแปรงฟันด้วยแปรงนี้ดูซิ ใส่ปลายแปรงสีฟันในภาชนะสี่เหลี่ยม เทน้ำลงไป เอาไปแช่แข็ง เอาภาชนะออก ที่แกล้งไปมันได้ผล ห้องน้ำว่างแล้ว ตาฉันละ อะไรกัน ทอมมี่แช่แข็งแปรงสีฟันของฉันงั้นเหรอ เขาน่าจะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้หน่อยเนาะ ฉันละลายน้ำออกได้ง่ายๆเลย แต่การแกล้งด้วยยาสีฟันของฉันน่ะเด็ดกว่าเยอะ <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ ฉันจะเข้าสมาคมพาราดอนภาพในมหาวิทยาลัย พี่น้องที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นของฉัน ฉันจะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในพวกคุณด้วย มันน่าตื่นเต้นมาก และตอนนี้ฉันจะต้องนอนก่อน ฉันรอจนถึงตอนเช้าไม่ไหวแล้ว ทอมมี่เอ๋ย ในที่สุดนายก็หลับปุ๋ยแล้ว ความประหลาดใจกำลังรอนายอยู่ในตอนเช้า ฉันมั่นใจว่านายจะต้องชอบแน่ๆ รวมถึงพี่น้องที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นของนายด้วย รับรองว่าพวกเขาชอบมันแน่ เอาจะเอาแล้วเหรอ อะไร ฉันสายแล้ว ฉันต้องล้างหน้าอาบน้ำก่อน ไม่นะ ผมของฉัน ฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่มีเวลงเวลามาแก้ไขมันแล้ว ขอให้โชคดีในการเข้าสมาคมของนายนะ น้องเอ๋ย นั่นแม่ใช่ไหม แม่ส่งรูปภาพกับแฟนใหม่ของเขามาจากปารีส เราเล่นแกล้งกันแรงเกินไป แม่ก็เลยทิ้งพวกเราไว้ที่บ้าน คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราไหมเอ่ย คอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า คุณชอบอันไหนมากที่สุด ไข่เผ็ดร้อน แปรงสีฟันน้ำแข็ง หรือว่าแพนเค้กแช่แข็งกันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆตลกๆเฮฮาจากช่องตุ้มๆ